รายงานสถานการณ์ล่าสุดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้วครับ วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงบรรยากาศที่บ้านเปรยจันทร์ฝั่งกัมพูชา ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว พบว่ามีมวลชนชาวกัมพูชาเริ่มรวมตัวกันแล้วเกือบร้อยคนนะครับขณะที่ฝั่งไทยเองก็มีประชาชนชาวไทยและสื่อมวลชนเป็นจำนวนมากเดินทางมาถึงพื้นที่ เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์และให้กำลังใจอย่างเต็มที่แก่กำลังพลทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในจังหวัดสระแก้วครับ ในส่วนของความเคลื่อนไหวจากฝั่งกัมพูชาล่าสุดพลเอกเตียเซยฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ได้โพสต์ข้อความว่ากระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือว่า ไอ โอ ที ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์ที่บ้านโจ๊กเจยและบ้านเปลยจันทร์ในจังหวัดบอนเตียเมืองเจยเพื่อติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนเช่นกัน หลังการหยุดยิงมีผลบังคับใช้ โดยจะติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ สถานการณ์ชายแดนสระแก้ววันนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ มีความคืบหน้าอย่างไร จะนำมารายงานให้ทราบเป็นระยะต่อไปครับ